กระผม
สวัสดีครับคนรักครับผมมาทำอะไรครับวันนี้
สสรังสิกรที่มาสาริกานั้น
นี่มา มุดน้ำครับมุดน้ำ
ทำหน้าที่เป็น ประธานในการที่จะนำพา
แล้วก็ มา แถลงข่าวนะครับ
พี่น้องชาวเรือ
ช้างคุณลอยน้ำไหมครับ
บวงสรวง
ไม่ลอยครับ
ไปถึงไหนครับ
พ่อวังกรูดและบวงสรวงทวยเทพเทวดาทุกพระองค์
โดดลงไปพอ ขา ไม่ถึงน้ำแล้วก็ขึ้นเลยครับ
เพื่อความเป็นสิริมงคล ขออนุญาตขอบพระคุณ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องพังคำหมื่นครับผม
ชาวเรือท้องถิ่น
วันนี้ผมพา FC มา
ทั้ง 18 ลำด้วยความ
ชมแสงสีเสียงนะครับ บรรยากาศตอนเย็นๆตอนค่ำๆที่
รัก และด้วยความเคารพ
อำเภอสตึกครับสนามแข่งเรือ วันนี้ก็พาน้องช้างของเรามา
และขณะนี้ชาวเรือ หาปลา
ยืน
เรือวิถี
พิธี ไหลเรือไฟนะครับ
ของชุมชนสมาชิก
ก็ควานตาครับก็ให้ควานช้างถอดเสื้อนะครับ
ก็
ผมต้องขออนุญาตนะครับผม
เริ่มทยอย
สวัสดีครับควานตาครับ
สู่ริมแม่น้ำ
ยุงเยอะไหมครับ
หน้าพระเจ้าใหญ่
ยังไงก็
องค์ศักดิ์สิทธิ์
ทนได้ครับผม
พี่น้องประชาชน
ก็น้องส้มก็กินอาหารเรื่อยๆครับ
ขณะนี้ ก็มาร่วมพิธี
เราจะไปดูทาง
จำนวนมากต้องขออนุญาตกล่าวต้อนรับ
ฝั่งข้างๆน้องส้มครับจะเป็นใครครับ
ปีนี้
ก็คงจะเป็นพี่
ท่านเนวินชิดชอบก็ได้มอบหมาย
พลักนะครับ
สวัสดีครับผม
ให้กระผม
สวัสดีครับคนรักครับผมมาทำอะไรครับวันนี้
สสรังสิกรที่มาสาริกานั้น
นี่มา มุดน้ำครับมุดน้ำแล้วก็
ทำหน้าที่เป็น ประธานในการที่จะนำพา
มา แถลงข่าวนะครับ
พี่น้องชาวเรือ
ช้างคุณลอยน้ำไหมครับ
บวงสรวง
ไม่ลอยครับ
ไปถึงไหนครับ
พ่อวังกรูดและบวงสรวงทวยเทพเทวดาทุกพระองค์
โดดลงไปพอ ขา ไม่ถึงน้ำแล้วก็ขึ้นเลยครับ
เพื่อความเป็นสิริมงคล
เพื่อนๆล่ะ
ขออนุญาตซักซ้อมความเข้าใจกับพี่น้องชาวเรือนะครับว่า
เพื่อนเขา ลอยไปฝั่งโน้นครับแล้วก็ไม่ข้ามครับ ไม่ข้ามเลยครับ
เพราะว่าน้ำเชี่ยวแรงเนาะ
เมื่ออ่านองค์การ
น้ำมันเชี่ยวครับ
ครับน้ำเชี่ยวแล้วก็น้ำ
เมื่อประกาศชื่อเรือลำใดเรือทุกลำช่วยกัน
ไหลแรงมากครับ
คือเราปล่อยเลยนะครับผมเราปล่อยให้เขาไปเอง
โห่ร้องเลยนะครับ เล่นน้ำต้อนรับทวยเทพ
ปล่อยเขาเองเราไม่ได้
เลย
เทวดาเลยนะครับ
บังคับนะครับ
ถ้าเขาไปก็ไปถ้าเขาไม่ไปเราก็ไม่บังคับนะครับ
แบบอิสระและเสรีเมื่อ ได้กล่าวถึง
โอเคครับผมแต่ตอนนี้เรายืนรออะไรครับ
ชื่อ เรือนะครับ
ตอนนี้ เขาจะถ่ายทำแถลงข่าว
ถ่ายคำแถลงข่าวแล้วก็ไหลเรือไฟ
ขอเชิญท่านพิธีกร
ครับ
ได้ยินข่าวว่าจะมีจุดอะไรคนละ
ต้อนรับท่าน คุณนายผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
มีไอ้ ผู้ใหญ่ครับ
ผู้ใหญ่ ประมาณ กี่นัดครับ
หลายร้อยนัดครับ เพราะว่าดังตุ้ม ดังแรงมากครับ
ทดสอบ
ช้างเราจะไม่ตกใจแล้วคนรัก
คณะกรรมการจัดงาน
นะครับ
ช้างเราจะไม่ตกใจแล้วครับผม
แข่งขันเรือยาวประเพณีชิงถ้วยราชการ
ต้องรอดูครับ
ต้องรอดูตอน
จะเป็นหมู่เป็นจ่าเป็นผู้ว่านายอำเภอนะครับผม
ถ้วยพระราชทานจังหวัดบุรีรัมย์ ขอต้อนรับท่านธัญลักษณ์อัฏฐาชยากูล
<laughs> วันนี้คำหมื่นของเราไม่มานะครับผม คำหมื่นกับพี่ดาวและอีก
นายกเหล่ากาชาดจังหวัด
น้ำหวาน
เซฟนะครับควานโต้งเซฟนะครับ
บุรีรัมย์ และประธานแม่บ้าน
ไม่เอามานะ
ครับเซฟอันตรายครับผมไม่เอามาครับ
มหาดไทย และคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดบุรีรัมย์ทุกท่านด้วยความยินดียิ่งครับ
กลัวพลาดครับ เพราะว่างานก็จัด พิธีหลายอย่างครับ
พี่น้องชาวสตึกที่เคารพครับ
ทั้งรถทั้ง
ขอเสียงตบมือต้อนรับท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดบุรีรัมย์ครับท่านครับ
กางเต็นท์นะครับผมต้อง save ช้างนะครับพี่ดาวก็ไม่มานะครับเพราะว่าถ้าสองเชือกอยู่ด้วยกันในงานนี้บันเทิงครับผม
ก็ ท่านนายกเทศมนตรีตำบลสตึกท่านวิมลนันท์ที่มาสาริก
เราไปดูอีกหลายเชือกครับ
ได้ต้อนรับท่านนายกครับพี่น้องครับอีกครั้งหนึ่งครับ
ก็จะเป็นประกายแก้วนะครับผม
ปรบมือต้อนรับท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดบุรีรัมย์ครับท่านประธาน
ดูครับ สวัสดีครับคุณมนต์ครับผม
มะพาไทย
ว่าไงครับประกายแก้วเราว่ายน้ำได้ไหมครับผม
ลอยหน่อยเดียวครับ
ทำไมครับ
ผมบอกว่าถือครับ
น้ำเยอะ
ครับน้ำ
น้ำเยอะแล้วก็ไม่บังคับช้างเนาะ
มันไหลไหมครับ ครับ
ครับเราปล่อยให้ไป ให้ช้างเขาไปเองครับเราไม่บังคับผมไม่ไปก็คือไม่ไปครับ
เขาลงเลยลงไปอยู่ครับแต่
กลัวน้ำครับน้ำเยอะมากครับ
มันคือตอนสอบครับต่างเงี้ยครับ
ก็
ผมไปเลยไหมครับผมไปเลยไหม
ตอนซ้อมน้ำไม่ไหลนะครับแต่อยู่ที่นี่น้ำไหลครับไม่ว่าแต่เชือกไหนแล้วก็ไม่เสี่ยงครับ
ไป
พลักช้างคุณทำอะไรครับ
เย็บสูงมันโอ้ยกินน้ำแข็ง
ช้างพลักกินน้ำแข็งครับ
เย็บมาเย็บสูงมา เย็บสูงเย็บ สูงมาสูง
ชีรอคุณเงินหิวน้ำแข็งครับผม
สูงโอ้ย เย็บมาสูง เย็บสูงเย็บเนี่ย
ก็ขออนุญาต
สูง
ทีมงานได้ประกาศ
โอ้ย เก็บขยะก่อนนะครับ
ได้
นี่ก็จะเป็น
ไปรับพระคุณเจ้า
ทองแท้บ่
และ
โอ้นี่พายทองแท้ครับผม
นะครับโดยพระมหาไทย ด้วย
ครับผม
ได้ประสานงานให้
เดี๋ยวเรามาถามฝั่ง คนอ้วนอยู่ฝั่งไหนครับนี่
ผมนะครับ
ครับ
อยู่ฝั่งชุมพลครับ
ฝั่งชุมพลฝั่งสุรินทร์บ่
สุรินทร์ครับผม
เป็นไงครับลอยน้ำ
ที่หนึ่งครับ
ได้ยินข่าวว่าช้างไม่ไปกี่เชือกทุกเชือกเลยครับ คุณจะได้ที่หนึ่งแบบไหนครับ
ฮะ
คุณจะได้ที่หนึ่งแบบไหนครับผม
ผมไปชื่อเดียวครับ ไปถึงกลางน้ำผมไป ขึ้นสะพานครับ
ไปถึงกลางน้ำก็กลับคืน
ครับ
ไปได้จริงไหมครับ
ไม่ได้จริงครับ
โอ้ขอโทษ
ถ้าไม่เชื่อพวกนี้ไลฟ์สดให้พี่น้อง FC ดูได้เลยครับ
โอเคครับผมวันนี้ภูผาเก่งมากครับ
ครับ
เชือกไหนอยู่ข้างๆคุณอ้วนครับ
ครับ
นี่ก็คือเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกเชือกนะครับ
เอ้า
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ เป็นไงครับผมวันนี้ ได้ไหมลอยน้ำได้ไหมครับ ที่สอง
ที่เดียวที่หนึ่งครับ ที่หนึ่งกับ
ไม่รู้ครับผมจะเชื่อใครครับผมเขาบอกว่าช้างไม่ไปครับแต่ว่านี่ได้ที่สองครับพอดีมาไม่ทันครับ
อะไรครับ
ช้างลอยไปถึงไหนครับ
ก็ไปฮอดนี่แหละครับขอฟังครับพี่น้อง
ขอฟังขึ้น
ไปน้ำน้ำครับ
ตอนนี้
โอ้ครับวันนี้ควานโต้งมาไม่ทันครับ
ก็ขออนุญาต
ก็เลยไม่ได้เห็นตอนซ้อมครับ
พระเดชพระคุณเจ้า
ครับผม
วัดป่าสตึกพัฒนา
นี่ก็บรรยากาศ
ของเรากำลังเดินทางกำลังจะถึงครับเมื่อพระเดชพระคุณเจ้าเดิน
ตอนกลางคืนนะครับสวยงาม สวยงามมากๆครับ ตอนนี้ก็จุดประทัดก่อนครับ นี่ก็คือ มีผู้เสียครับ ดูบรรยากาศน้องช้างของเราแล้ว ก็ตกใจนะครับพอเดี๋ยวก็สบาย ดูสีสวยงามมากๆครับผม ช้างของเราก็ตกใจเล็กๆนะครับตกใจนิดหน่อยครับ ไม่ถือว่า มากนะครับ ก็บรรยากาศนี่ก็คือเหตุผลที่เราไม่นำช้างคำหมื่นหรือพี่ดาวมานะครับ ดอก ก็เราก็คนควานก็เข้าช่วยกันนะครับผม หันหน้าสู้แล้วก็สบายครับ ก็แค่ ตกใจครั้งแรกก็ ครั้งต่อไปก็สบายแล้วครับผม ฝั่งนี้ยังไม่หมดครับผม ยังเร่งเข้ามาสวยๆเลยครับผม
บัดนี้ พิธีบวงสรวงทวยเทพดาได้เสร็จสิ้นแล้วขอเสียง
พิธีบวงสรวงนะครับผมพิธีบวงสรวงเรือยาวนะครับ
ไทยยก
งานแข่งเรือประจำปีนะครับผมน้องช้างเราก็มาด้วยกันทุกเชือกครับผม ยกเว้นเฉพาะคำหมื่น พี่ดาวแล้วก็ขันเงิน เราก็ ไม่เอามานะครับถ้าเราเอามาก็ อันตรายนะครับผมน้องช้างเราตกใจได้ครับผม สองสาวครับผมอยู่ด้วยกันครับ ก็จะมีส่งเสียงร้องบ้างครับ เพราะเขาตกใจนะครับ แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับผมหมด พลุ หมด ดอกไม้ไฟแล้วนะครับผมตอนนี้น้องช้างก็ยืน
สาดน้ำเลยครับ
นิ่งเรียบร้อยนะครับสงบเสงี่ยมเรียบร้อยแล้วครับ
เลยครับเรือบกสี่บกแล้ว ให้ถึงเมืองบาดาลเลยเฮ้ย เฮ้ย
นี่ก็คือพิธีบวงสรวงเรือยาวนะครับผมประจำปี ของ อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
สวยงามมากครับพี่น้อง
น้องช้างของเราก็
สวยงามมากครับพี่น้อง
ส่งเสียงร้องนะครับผมเพื่อทำความเคารพนะครับ
สวยงาม นั่นคือความรัก ความสามัคคี ของพี่น้องชาวเรือ ความรัก ความสามัคคีของคนไทยในชาติและเจ้าเป็นต้นแบบและตัวอย่างที่งดงาม
น้องส้มนะครับผมดูสายตาน้องส้มนะครับ ยัง
ในท้องน้ำอันศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้
สายตาเหมือนช้างกำลัง ตื่นตกใจนะครับแต่ว่าน้องเขาสไตล์นี้เองนะครับผม แบบนี้ธรรมชาตินะครับ เพราะว่า น้อง
ส่วน เรือกลางก็ขอให้
ได้ยินเสียงก็ตกใจ เป็นแต่เฉพาะครั้งแรกนะครับ
พี่น้องใครจะหยิบธูปมาไหว้
ก็พอ
ขอพรเจ้าพ่อวังกรูดขอพร
จุดไปเรื่อยก็ชินแล้วครับ ไม่ตกใจครับ
ทวยเทพเทวดา
สบายครับ
ขอพรปู่พญามุจรินนาคราชเชิญครับตอนนี้น้ำมนต์จากทวยเทพเทวดามาอีกแล้วครับ
ตอนนี้ก็ฝนตกนะครับผมวันนี้ฝนตกครับ คำหมื่นของเราไม่กล้ามาครับเซฟครับเพื่อความปลอดภัยและ ทรัพย์สินนะครับผม ไงครับคุณต้าครับ
ขอบคุณมากครับ
หนาวครับฝนตกครับ
ด้วยหัวใจของพี่น้องชาวเรือ
สวยมากๆครับสวยมากๆครับ
และหัวใจ ของพี่น้องเรือชาวบ้านเรือประมงตอนนี้พ่อพญาคชสาร กำลังยืนเบ่งบารมีเกิดความงดงามผาสุกร่มเย็นมาสู่เมืองสระเหล็กของเราลูกๆนักเรียนนักศึกษา ที่จุดเทียนอยู่ริมฝั่งแม่น้ำมูลขอให้เจริญเจริญเจริญนะลูกนะ
ครับผมควานช้างก็สั่งน้องช้างเราทำความเคารพ
ขอให้ลูกประสบความสำเร็จ ให้ครอบครัวของลูกทุกครอบครัวมีแต่สุขมีแต่ปลอดภัยเสร็จการศึกษาแล้วขอให้ลูกให้หลาน
ยอดเลยนะครับผม สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องพังคำหมื่นครับ
ประสบความสำเร็จมีหน้าที่การงานมีเป็นเจ้าคนนายคนนะลูกนะ
ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับผม
ลูกจะรับน้ำมนต์จากเทวดาเพียงลูกเอ้ย
ขอบคุณครับ